สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผมตรงไรกิตศักดิ์ครับผมฮะ ก็อันนี้ก็จะ จะแบบ กลับมาทำ YouTube อีกรอบนะครับ คือแบบมันหายหายไปโคตรนานเลยประมาณครึ่งปีนะฮะ ก็นี่ก็จะมาต้อนรับสมาชิกใหม่ช่องผมนะครับ นะครับ เชิญครับ
A few moments later.
นี่ฮะ นั่งลงมา เป็นไง
ทำไม
แค่เดียว
เออแค่นี้
ก็นี่ครับสมาชิกของผมก็มาเป็นตากล้องนะครับ ในทำคลิปบล็อกไปไปดีไปไปดี
เย้ยกูมาทำเหี้ย
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันแล้วครับสวัสดีครับ